เมนูวันนี้เฮาจะอ๊อดปูนากั๋นนะเจ้า ปูนามาแกะเอากระดองแยกออกนะเจ้า เหลือแต่ตั๋วนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาก็จะไปต๋ำเนาะ ใส่ครกลงไปเลยนะเจ้า ต๋ำทั้งแข้งทั้งขาเลยเนาะ ต๋ำให้ละเอียดนะเจ้า แล้วก็จะไปกรองเอากากออกนะเจ้า เหลือแต่น้ำเนาะ ไปดูเครื่องแกงนะเจ้า ใส่กระเทียมลงไป หอมแดง พริกแห้งป่นนะเจ้า กะปิเนาะ ผงชูรสเล็กน้อย ผงนัวนิดหน่อยนะเจ้า มาโขลกให้ละเอียดก็เรียบร้อย ในส่วนเครื่องแกงย้ายไปหน้าเต๋าเนาะ ตั้งหม้อเทน้ำปูลงไปนะเจ้า ตักเครื่องแกงใส่ลงไปเลยเนาะ แล้วก็เคี่ยวจ๋นน้ำปูสุกนะเจ้า หั่นผักต่างๆ ใส่ลงไปเลยเนาะ ใส่ผักเผ็ด ใส่จะข่าน จะใส่ผักละผักแคก็ได้หมดนะเจ้า อ่อมปูเนาะ อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า โรยด้วยข้าวคั่วเนาะ ใส่นักก็ข้นนักนะเจ้า ใส่น้อยก็ข้นน้อยนะเจ้า ข้าวคั่วสุกดีแล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยเนาะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าอ่อมปูหรือหม้อปูหรือว่าอ๊อด